เฮาเข้าไปขอติดตามหมู่แล้ว แต่ว่าหมู่บ่ติดตามกลับ ตัวนี้เกิดจากสาเหตุหยังปะไปวิเคราะห์กันครับ สวัสดีครับนะครับผมช่างอ้อนนะครับมื้อนี้เอาสาระดีๆมาฝากนะครับ เกี่ยวกับการเข้าไปขอติดตามหมู่เข้าไปเยี่ยมหมู่แล้ว แต่ว่าหมู่บ่ติดตามกลับตัวนี้เกิดจากสาเหตุหยังมีอยู่สองสาเหตุหลักๆนะครับก่อนสิเบิ่งนะครับก่อนสิไปฟังกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยครับมาเริ่มต้นกันครับพี่น้องนะครับ การเข้าไปขอติดตามหมู่นะครับแล้วบ่มีหมู่ติดตามกลับมีอยู่สองสาเหตุหลักๆนะครับ สาเหตุแรกก็คือนะครับโปรไฟล์เฮาหรือว่าคอนเทนต์เฮายังบ่เป็นที่น่าสนใจเพียงพอนะครับสำหรับหมู่ที่ต้องเข้ามาติดตามเฮานะครับสาเหตุที่สองนะครับสาเหตุที่สองก็คือการใส่คอมเมนต์ในการเข้าไปเยี่ยมบ้านหมู่นะครับยังบ่เป็นที่ดึงดูดใจพอหมู่ก็เลยบ่ติดตามกลับนะครับอ่ะนะครับมาวนมาข้อหนึ่งใหม่นะครับข้อแรกนะครับการที่ผมบอกว่านะครับโปรไฟล์เฮายังบ่เป็นที่น่าสนใจก็คือสาเหตุหลักๆนะครับ เกิดจากนะครับเกิดจากนะครับหนึ่งนะครับเกิดจากเฮาเฮ็ดคอนเทนต์ลงบ่สม่ำเสมอนะครับ เนื่องด้วยนะครับเนื่องด้วยการเข้าไปเยี่ยมหมู่นะครับเข้าไปเยี่ยมบ้านหมู่แบบจำนวนหลายๆเยอะๆนะครับใช้เวลาหลายๆ ในการไปเยี่ยมหมู่จนบ่มีเวลามาเฮ็ดคอนเทนต์ของเจ้าของลงเองนะครับ ซึ่งนะครับการเข้าไปเยี่ยมบ้านหมู่แล้วแม่นบ่ครับ ไปขอติดตามหมู่แล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอหมู่เห็นแม่นบ่เฮาก็ไปเยี่ยมเพิ่นนะครับเฮาไปขอติดตามเพิ่นแล้วนะครับ ขอเป็นหมู่กับเพิ่นก่อนเพิ่นสิมาติดตามเฮากลับนะครับก่อนเพิ่นสิมาหาเฮากลับนะครับก็ต้องเข้ามาเบิ่งโปรไฟล์เฮามาเบิ่งคอนเทนต์เฮานะครับว่านะครับมันถูกใจเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นมักบ่นะครับเพิ่นอยากติดตามเฮากลับบ่นะครับถ้าเฮามัวตั้งแต่ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านเพื่อนดู๋ๆนะครับใช้เวลาโดนๆแต่ละมื้อใช้เวลาในการเยี่ยมบ้านเพื่อนอย่างเดียวนะครับเฮาก็จะบ่มีเวลาในส่วนตรงนี้ในการมาสร้างคอนเทนต์แล้วก็เฮ็ดคลิปออกมานะครับ เพื่อที่จะเป็นโปรไฟล์เฮานั่นเองนะครับนี่คือข้อแรกนะครับพี่น้องเนาะสุดท้ายเพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้วโปรไฟล์บ่น่าสนใจนะครับเพิ่นก็จะบ่ติดตามกลับนะครับการในเคสที่สองนะครับการคอมเมนต์แบบบ่ดึงดูดใจนะครับเจ้าของโพสต์แม่นบ่นะครับเฮาเข้าไปเยี่ยมบ้านหมู่นะครับอ่าสังเกตนะครับอย่างเช่นนะครับการเข้าไปเยี่ยมบ้านหมู่หมู่กำลังเฮ็ดอิหยังอยู่นะครับอย่างเช่นนะครับหมู่กำลังกินข้าวนั่งกินข้าวกับตำบักหุ่งอยู่คนเดียวจั่งซี้นะครับอ่าหลายๆท่านนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ สมมติมีอยู่ยี่สิบคอมเมนต์นะครับยี่สิบคอมเมนต์ที่เขาไปคอมเมนต์ส่วนมากคอมเมนต์จะใส่คำว่าแซ่บๆครับแซ่บๆค่ะ เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บค่ะแม่นบ่นะครับ ส่วนมากนะครับประมาณยี่สิบคอมเมนต์นะครับที่ตอบแบบนี้อยู่ประมาณแทบจะทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเฮาเป็นคอมเมนต์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเฮาสิไปคอมเมนต์อีหยังว่าติถ้าเฮาสิไปคอมเมนต์แซ่บๆครับแซ่บๆค่ะ มันเป็นที่น่าดึงดูดใจบ่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ผมผมเอาประสบการณ์อีกอ่าจากตัวผมเองมาแชร์นะครับ ถ้าผมเห็นคลิปลักษณะแนวนี้ผมก็สิใช้คำว่า กินผู้เดียวแซ่บบ่น้อครับนะครับ ผมมีปิ้งไก่อยู่เด้กับข้าวเหนียวนะครับรอผมแหน่เด้อเดี๋ยวผมหิ้วกระติบข้าวตามไป อย่าเพิ่งกินเบิดก่อนผมเด้เห็นบ่พี่น้องผมจะใส่คอมเมนต์คำแนวนี้ไป ที่นี่นะครับสมมติว่าคุณอ่านโพสต์นะครับเจ้าของโพสต์เพิ่นมาเพิ่นมาเปิดเจอ ยี่สิบคอมเมนต์แซ่บๆครับแซ่บๆค่ะมาเจอคอมเมนต์เฮาโอ๊ยคอมเมนต์นี่แปลกๆนะครับหนึ่งมองเห็นแล้วสะดุดตานะครับสองมันเป็นคอมเมนต์ที่ถามแล้วก็แล้วก็อ่าชวนคุยนะครับไปในแนวทางชวนคุยนะครับเฮ็ดให้เขาอยากตอบคอมเมนต์เฮานะครับพออยากตอบคอมเมนต์เฮานะครับเฮาก็มีสิทธิ์นะครับได้คุยกันนะครับ หลังจากคุยกันแล้วนะครับอ่าต่อไปนะครับเพิ่นก็คล้ายๆกับว่าเพิ่นก็จะอยากเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์เฮาว่าเอ้ยคอมเมนต์แปลกๆแนวนี้โปรไฟล์สิเป็นแนวใดแม่นบ่พี่น้องนะนะครับพอเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์เฮาแล้วนะครับถ้าเฮามีโปรไฟล์ที่น่าสนใจหรือว่าเฮ็ดคอนเทนต์ลงอย่างสม่ำเสมอนะครับมีตัวตนเป็นของเจ้าของเองนะครับ ตัวนี้นะครับ มันสามารถดึงดูดว่าจะเฮ็ดให้เพิ่นนั้นสามารถกลับมาติดตามเฮาได้นะครับ นี่แหละครับ คือวิธีการที่จะได้ทั้งหมู่นะครับ ได้ทั้งยอดวิวนำนะครับนะพี่น้องนะถ้าเฮาเฮ็ดคอนเทนต์ลงประจำเฮาก็จะอ่ามียอดวิวนะครับโอเคนะครับเนาะพี่น้องเอามาฝากซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยวนะครับกะนะครับ เอามาฝากซ้ำนี่นะครับ ตัวนี้จากประสบการณ์จริงนะครับ ได้ผลค่อนข้างที่จะนะครับ ได้ผลค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับเนาะกะขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับคือเก่าครับพี่น้องเบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นนำด้วยครับ มีสาระดีๆเดี๋ยวเอามาแชร์ให้อีกครับ สวัสดีครับ